ก้อง สมเกียรติ จันทรายอดนักบิดไทยจากโครงการ ฮอนด้า เรซ ทู เดอะ ดรีม สร้างผลงานดีที่สุดของปีนี้ผงาดคว้าอันดับ เก้า ในศึกจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลก รุ่นโมโตทูสนาม เจ็ด รายการ คาตาลัน จีพี ขณะที่อเล็กซ์ มาร์เกซ นักบิดสแปนิชจาก แอลซีอาร์ ฮอนด้า ขยับผลงานคว้าท็อป สิบเอ็ด ในศึกโมโตจีพี ที่บาร์เซโลนาประเทศสเปนเมื่อวันอาทิตย์ที่ หก มิถุนายนที่ผ่านมาการแข่งขันจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลก โมโตจีพี สองพันยี่สิบเอ็ด สนาม เจ็ด รายการคาตาลันกรังปรีดวลความเร็วรอบชิงชนะเลิศเมื่อวันอาทิตย์ที่ หก มิถุนายนที่ผ่านมาที่เซอร์กิตเดอบาร์เซโลนาคาตาลุญญาประเทศสเปนชิงชัยทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ รอบสนามมาร์ค มาเกสนักบิดสแปนิชจากเรปโซฮอนด้าออกสตาร์ท race นี้ได้ยอดเยี่ยมด้วยการทะยานจาก grid ที่ สิบสาม ขึ้นมารั้งอันดับ เก้า ก่อนจะขยับขึ้นมาถึง top five ภายใต้ร่างกายที่ยังไม่สมบูรณ์ทว่าแชมป์โลก แปด สมัยกลับต้องพลาดล้มออกจากการแข่งขันอย่างน่าเสียดายเช่นเดียวกับ teammate อย่างโปเอสปาการโรที่ล้มไปก่อนหน้านั้นโดยนักบิดฮอนด้าที่ผลงานดีที่สุดคืออเล็กซ์ มาเกสจาก แอลซีอาร์ ฮอนด้า ที่บิดเข้าป้ายในอันดับ สิบเอ็ด ตามด้วย teammate อย่างทาคาอากินาคากามินักบิดญี่ปุ่นในอันดับ สิบสาม หลังผ่าน เจ็ด สนามแรกของปีนี้นาคากามิรั้งอันดับ สิบเอ็ด บนตารางแชมเปี้ยนชิพมีทั้งสิ้น สามสิบเอ็ด คะแนนตามด้วยเอสปาการโรในอันดับ สิบสอง มี ยี่สิบเก้า คะแนนส่วนอเล็กซ์ มาเกสขยับขึ้นมารั้งอันดับ สิบสี่ มี ยี่สิบห้า คะแนนขณะที่มาร์ค มาเกสรั้งอันดับ สิบแปด มี สิบหก คะแนนส่วนการแข่งขันในรุ่นโมโตทูชิงแชมป์โลกถือเป็นหนึ่งใน race ที่แฟนทั่วโลกให้ความสนใจและติดตามอย่างใกล้ชิดโดยนักบิดไทยหนึ่งเดียวที่ลงบิดเต็มฤดูกาลอย่างก้อง สมเกียรติ จันทราจากสังกัดอิเดมิตสึฮอนด้าทีมเอเชียได้ออกตัวจาก grid ที่ เก้า มีลุ้น top สิบ เต็มตัวสมเกียรติเริ่มเกมได้ดีแต่เสียจังหวะร่วงลงไปถึงอันดับ สิบสี่ ในช่วง สาม รอบแรกอย่างไรก็ตามนักบิดไทยค่อยๆรักษาขีดการต่อสู้ที่ดีก่อนขยับขึ้นมาจบการแข่งขันในอันดับ เก้า ซึ่งเป็นอันดับที่ดีที่สุดในปีนี้นับตั้งแต่เปิดฤดูกาลเก็บเพิ่ม เจ็ด แต้มขยับขึ้นมารั้งอันดับ ยี่สิบ บนตารางแชมเปี้ยนชิพมีทั้งสิ้น สิบเอ็ด คะแนนทั้งนี้ศึกโมโตจีพี สองพันยี่สิบเอ็ด สนามถัดไปจะมีขึ้นในวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ มิถุนายนนี้ที่ซักเซนริงเซอร์กิตประเทศเยอรมนีในรายการเยอรมันกรังปรีแฟนความเร็วสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของนักบิดฮอนด้าได้ที่ Facebook Fanpage เรซ ทู เดอะ ดรีม เอฟ บี ดอท คอม สแลช อพลเดเรซิ่ง ที เอช